อย่าเพิ่งออกจากห้องเลยนะครับเชิญท่านเจะอามิง โตะตาหยงครับ
ท่านประธานที่เคารพ กับผมเจะอามิง โตะตาหยงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์ ในส่วนของกระทรวง ICT ผมได้ ปรับลดไว้ 15% ผมขออนุญาตท่านประธานให้เหตุผลว่า สิ่งที่ผมจำเป็นที่ต้องปรับลดของกระทรวง ICT ผมมีเหตุผลอย่างนี้ครับว่า ของกระทรวง ICT นี่แม้กระทั่งในกรณีการ ซื้อแล็ปท็อป สิ่งที่ผมเห็นห่วงผมไม่แน่ใจว่าทางกรรมาธิการได้สอบถามในที่ประชุมของคณะกรรมาธิการหรือไม่ โดยเฉพาะการซื้อแล็ปท็อปของกระทรวง ICT เนี่ยความสำคัญของมันที่ผมเป็นห่วงก็คือว่า วันนี้ เวลากระทรวงจะต้องไปแจกจ่ายให้ใครครับแจกจ่ายให้กับนักเรียน ผมสอบถามทาง คณะกรรมาธิการว่า ในการที่กระทรวงของ ICT ได้ซื้อ แท็บเล็ต ถามว่าได้มีหนังสือการรับรองเอกสารการรับรอง ในเรื่องการแพร่รังสี ของเครื่องเหล่านี้หรือไม่ สิ่งที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดก็คือว่าการซื้อ เครื่องแท็บเล็ตเหล่านี้นะครับ ผมไม่สามารถที่จะเห็น ว่าทางกระทรวงมีใบกำกับ หรือหนังสือรับรอง ของการแพร่รังสีที่ผมเป็นห่วงก็คือห่วงเวลา เด็กนักเรียนที่รับ เครื่องเหล่านี้เนี่ยจะมีปัญหาด้านสุขภาพ ท่านประธานที่เคารพครับ ใช้เงินงบประมาณชักมากมาย ผมถึงบอกว่ามันเกินความจำเป็น ที่สำคัญต่อมา ในประเด็นของ เครื่อง แท็บเล็ตเหล่านี้เนี่ย ท่าน ต้องปิด โปรแกรมการเล่นเกม เพราะเด็กเวลาไปนำไปสู่ในการ ดูเอกสารในทุกอย่างนี่มันจะไปเรื่อง การเล่นเกมมากกว่าการที่ใช้ในทางวิชาการ ท่านประธานที่เคารพครับ นั่นคือความเป็นห่วงเรื่องการใช้เครื่องมือที่กระทรวง ICT ได้ซื้อไว้ เพื่อที่แจกจ่ายให้กับนักเรียน แต่สิ่งที่ผมหดหู่ใจมากที่สุดวันนี้ ท่านประธานและท่านสมาชิกแม้กระทั่งพี่น้องประชาชนก็คงเข้าใจว่า กระทรวง ICT เป็น บทบาท อีกกระทรวงหนึ่ง แต่ช่วงหลังนี้ผมเห็นว่ากระทรวง ICT นี่ใช้บทบาทที่ค่อนข้างที่จะลิดรอนสิทธิพี่น้องประชาชนในกรณี ที่เว็บไซต์ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ท่านนายกรัฐมนตรี กระทรวง ICT เดือดร้อนครับ ออกมาตีโพยตีพาย แล้ว ดำเนินคดี กับผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรี แต่สิ่งที่ผม นำเรียนต่อท่านประธานไปถึงท่านกรรมาธิการว่านั่นเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของพี่น้องประชาชน ซึ่งเขาสามารถจะวิพากษ์วิจารณ์ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นผู้นำ ในฐานะที่เป็นผู้บริหาร ของ ในระบบประชาธิปไตยในฐานะนายกรัฐมนตรี และสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนเขาสามารถที่จะใช้สิทธิ ในการจะวิพากษ์วิจารณ์ ในระบบเสรีของเราเป็นอย่างนั้นนะครับ ท่านประธานครับ แต่ที่ผม กลับไปมองว่า เวลากระทรวง ICT เวลามีการวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีเนี่ย โอ้ เดือดร้อนนัก2 วันทำท่าจับได้ แต่ท่านประธานครับ ผมนี่หดหู่ใจมากที่สุดของกระทรวง ICT ผมจำเป็นเลยที่ว่าต้องปรับลด งบประมาณเนี่ย เพราะผมมองว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า กระบวนการในการที่จะสกัดกั้นเว็บไซต์ในกรณีของ เว็บไซต์หมิ่นประมาท ICT ไม่ได้เดือดร้อนเลยครับ เว็บไซต์การหมิ่นประมาทสถาบันชั้นสูงเนี่ย วันนี้ เมื่อสักครู่นี้นะครับอยู่ในเว็บไซต์ที่ผมเปิดอยู่นี่นะครับท่านประธานครับ เปิดขนาดนี้นี่ยังมีอีกเท่าไหร่ ที่กระทรวง ICT ไม่ดำเนินการและไม่ดูแลเลย ในขณะที่วิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นผู้บริหารสามารถที่ประชาชนสามารถจะใช้สิทธิขั้นพื้นฐานสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ เกือบร้อนรน แต่สิ่งที่กระทบต่อความมั่นคงกระทบต่อสถาบัน